สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พี่ชายนายตำรวจนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของข้าราชการตำรวจชั้นประทวน สู่การเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือพูดง่ายๆนะครับ จากนายสิบสู่นายร้อย เส้นทางของเราจะมีเส้นทางไหนบ้าง และจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับฟังและรับชมกันครับ เอาละครับน้องๆ เรามาเริ่มต้นกันอย่างง่ายๆ กระชับสั้นๆเลยนะครับ ไม่ต้องลง detail ลึกมากนะครับ แต่อยากให้รู้ว่าเส้นทางไปสู่การติดดาวบนบ่าของเราเนี่ยมีเส้นทางไหนบ้างนะครับ สมมุติว่าตอนนี้น้องๆทุกคนนะครับเป็นนสตหรือเป็นนายสิบตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าอายุยังไม่เกิน ยี่สิบสี่ เนี่ยน้องๆจะมีโควต้านะครับเข้าไปเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนะครับและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ หรือไปเป็นนรตนั่นเองนะครับ เรียนอยู่ประมาณ หก ปีนะครับ จบมาปุ๊บก็จะได้ติดยศเป็นร้อยตำรวจตรีเลย เป็นนายตำรวจสัญญาบัตรทันทีเลยนะครับ ผมก็เท่ๆไป ซึ่งสายนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสายที่อนาคตไกลมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ รีบสอบเอาไว้นะครับ ก็จะดีกับตัวน้องเองนะครับ หรือถ้าเกิดอายุเกินแล้วนะครับผม น้องๆก็อาจจะสามารถตัดสินใจนะครับ ไปสอบนายร้อยบุคคลภายนอกได้เลย นายร้อยบุคคลภายนอกหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือเอ่อเวลาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับเขาเปิดรับสมัครบุคคลที่มี วุฒิการศึกษานะครับ แบบในในทางที่เขาต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางทีอาจจะเป็นวุฒิคอมนะครับ วุฒิทางวิทยาศาสตร์ นิติศาสตร์ หรือทางบัญชีนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีการเปิดตรงนั้นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถออกไปสอบได้เลยนะครับ แล้วก็ติดยศเป็นบุคคลภายนอกเข้ามาได้เลยนะครับ หรือในกรณีที่ ไม่ได้ไปสอบบุคคลภายนอกนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็สอบเป็นเขาเรียกว่าสอบเลื่อนบุคคลภายในได้นะครับผม ซึ่งจะมีกลุ่มไหนบ้างที่จะสอบตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็จะมี คนที่มีวุฒิปตรีนะครับ แล้วก็ทำงานมาแล้วสองปี อย่างพี่เนี่ยมีวุฒิปตรีนะครับ แต่ก็ยังทำงานไม่ครบสองปี เหลืออีกครึ่งปีก็จะครบสองปีแล้ว หรือ ถ้าไม่มีวุฒิปตรีนะครับ แต่เป็นจ่ากับดาบนะครับ ก็คือสองกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถสอบเลื่อนเป็นบุคคลภายในได้ หรือที่เขาเรียกว่านายร้อยอบรมได้นะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีการเปิดสอบอยู่เรื่อยๆ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนายร้อยสอบสวนนะครับผม สายสายงานสอบสวนเนี่ยนะครับ ก็จะมีโควต้าให้กับผู้ช่วยพนักงานสอบสวนนะครับ หรือนะครับจะเป็นข้าราชการตำรวจที่มีวุฒิปตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีโควต้านี้เช่นกัน สามารถสอบนายร้อยสายสอบสวนได้นะครับ ไปเป็นนายร้อยอบรมเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> หรือถ้าน้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้สอบอะไรเลยทำงานแล้วมีความสุข happy แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากจะไขว่คว้าอะไรและอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ happy มีความสุขมากๆ ไม่ต้องห่วง เพราะเมื่อเราอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ เราก็จะได้รับการปรับให้เป็นนายตำรวจสัญญาบัตรนะครับผม โดยอัตโนมัติทันทีเลยนะครับก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้รอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้ติดดาวนะครับ แต่พี่อาจจะไม่ได้รอ กับน้องนะครับผมพี่อาจจะสอบ บุคคลภายในไปก่อนนะครับผมน้องก็รอไปนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าตอนนี้น้องๆทุกคนก็คงจะได้เห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับว่าเส้นทางไปสู่ดวงดาวของเราเนี่ยไปกันทางไหนกันบ้างนะครับผมก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะเดินไปสู่เส้นทางตรงนั้นได้สำเร็จนะครับพี่เองก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับที่จะพยายามเดินไปให้ถึงนะครับเพราะว่าแม่พี่ครอบครัวพี่ก็อยากจะเห็นดาวบนบ่าพี่เหมือนกันนะครับก็หวังว่า จะทำสำเร็จเนาะนะครับก็สู้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงแล้วก็จะขอเป็นเพื่อนและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคน ไปสู่เส้นทางแห่งความฝันของน้องทุกคนนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ